ศาสตราจารย์ดร.สุชัชวีร์ สุวรรณสวัสดิ์อดีตอธิการบดีสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังและรองหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์บรรยายในหัวข้อผู้นำโลกที่คนไทยต้องรู้เขารู้เราโดยได้มีการเล่าถึงตัวอย่างของผู้นำต่างประเทศที่กล้าตั้งเป้าหมายพร้อมกับสร้างการเปลี่ยนแปลงภายใต้วิสัยทัศน์ผู้นำคือการมองเห็นไกลที่คนอื่นมองไม่เห็นคนอื่นอาจไม่เชื่อแต่ผู้นำเชื่อและลงมือทำเพราะผู้นำต้องสร้างการเปลี่ยนแปลงเพื่อองค์กรและส่วนรวมรวมถึงต้องคิดแบบก้าวกระโดดไปข้างหน้าวางอนาคตที่ดีกว่าเดิมผู้นำต้องสร้างคนและพัฒนาคนให้ดีขึ้นเก่งขึ้น ยกตัวอย่างผู้นำประเทศเช่นสิงคโปร์จากดินแดนที่ไม่มีคนมีความรู้ที่เริ่มสร้างประเทศเมื่อ 50 ปีก่อนแต่ด้วยวิสัยทัศน์ของผู้นำทำให้กลายมาเป็นประเทศชั้นนำถึงขั้นประกาศว่าจะเป็น World First Smart Nation หรือประเทศแรกของโลกที่ฉลาดซึ่งเป็นการประกาศเพื่อเรียกทัวร์มาลงเพื่อเป็นแรงกระตุ้นให้คนสิงคโปร์ลุกขึ้นมาสู้และทำให้เป็นความจริง สิงคโปร์ให้ความสำคัญกับการสร้างคนแต่ติดปัญหาเช่นเดียวกันกับอีกหลายประเทศที่อัตราการเกิดมีน้อยจึงแก้ปัญหาด้วยการดึงคนเก่งจากประเทศอื่นๆด้วยการให้ทุนการศึกษากับเด็กตั้งแต่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 แล้วส่งเสริมให้ได้รับการศึกษานำกลับมาพัฒนาสิงคโปร์ ปัจจุบันสิงคโปร์จะเป็น Smart Nation เน้นที่การสร้างสังคมทุกคนทันสมัยเพราะสิงคโปร์ก็มีปัญหาสังคมผู้สูงอายุจึงต้องทำให้ผู้สูงอายุเป็นคนที่ทรงคุณค่าแก่ยังมีคุณภาพไม่ต้องพึ่งพาคนอื่นเช่นการให้ผู้สูงอายุมาเป็นอาสาสมัครคอยช่วยเหลือให้คำปรึกษาประชาชนที่มาใช้บริการของรัฐเพื่อไม่ให้บุคคลเหล่านี้อยู่เฉยๆรอวันเฉาจึงมีหน้าที่ให้ความสำคัญอยู่อย่างมีศักดิ์ศรีผู้นำสิงคโปร์เน้นราชการโปร่งใสเปิดเผยให้ตรวจสอบได้แม้กระทั่งระบบประตูระบายน้ำที่มีการติดตั้งกล้องวงจรปิดสามารถเห็นภาพผ่านเว็บไซต์ของรัฐได้ตลอดเวลาประชาชนทุกคนแม้กระทั่งคนทั่วโลกสามารถตรวจสอบได้ชัดเจนว่าเวลาฝนตกรัฐกำลังทำอะไรอยู่ปัจจุบันสิงคโปร์จีนอเมริกาผู้นำจะมีวิสัยทัศน์เหมือนกันโดยเน้นการสร้างแรงฮึดของพลเมืองแรงบันดาลใจในการแข่งขันกล้าประกาศให้โลกรับรู้ไปก่อนเลยว่ากำลังทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่จะทำให้สำเร็จให้โลกได้รับรู้ให้โลกได้ชื่นชมเชื่อมั่นและทำตามเป็นแบบอย่าง ที่สำคัญที่สุดผู้นำต้องพร้อมเสียสละกล้าอุทิศตนทำในสิ่งที่ถูกต้องคำนึงถึงประโยชน์ส่วนรวมไม่ฉาบฉวยหรือทำเฉพาะที่เป็นกระแสเท่านั้น